สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำ ก่อนส่งนะครับเป็นเตาขนมครกรุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับจะใช้เป็นขนมครกก็ได้ขนม ขนมไข่ก็ได้หรือจะเป็นขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับเตาตัวนี้สามารถสารพัดที่จะสรรสร้างสรรค์อาหารเพื่อคุณลูกค้านะครับตอนนี้หนาวด้วยนะครับขนมครกนี่หากินยากนะครับก็ชมคลิปนะฮะแต่เราเนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็โทรเข้ามาติดต่อเราได้เลยนะครับโทรสั่งได้นะครับเบอร์นี้นะครับแต่ทางติดต่อก็ทาง ไลน์ ทาง YouTube ทาง Facebook ติดต่อได้เลยนะครับเรามีรุ่นหนึ่งหัวเตาสองหัวเตาสามหัวเตาแล้วแต่คุณลูกค้าจะสะดวก ไปค้าขายแต่โดยมากค้าขายนี่ต้องสองหัวเตาขึ้นไปนะครับก็เลือกเลือกเบ้าได้นะครับจะเอาเลือกเบ้าเป็นตาไก่หรือจะเบ้า เบ้าร่อนอะไรเงี้ยติดต่อได้นะครับชมคลิปก่อนนะครับก่อนตัดสินใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำทดสอบนะครับเป็นเตาทำขนมครกนะครับ รุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับที่ผมเอาเบ้าขนมครกมาเรียงรอบๆเนี่ยก็คือให้คุณลูกค้าได้เลือกนะครับนะครับคือบางทีเนี่ยครับคุณลูกค้าเตาตัวนี้ทำทำขนมครกได้ด้วยนะครับเพียง ทำขนมครกนะครับอันนี้เป็นเบ้าอลูมิเนียมสำหรับเหมาะสำหรับเวลา ร่อนนะครับร่อนแป้งคือยกขึ้นมาร่อนเนี่ยบางทีเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ย มันจะเบามือนะเป็นอลูมิเนียมจะเบามือนะครับหรือ บางทีก็จะใช้เป็น เป็นเหล็กหล่อก็ได้ครับเอารุ่นนี้ไปก็ได้ลูกค้าเลือกเอาเป็นเหล็กหล่อแต่เป็นสำหรับร่อนแป้งก็จะ เหล็กหล่อก็จะเบาหน่อยสามารถยกขึ้นร่อนได้หรือคุณลูกค้าจะแคะนะครับใช้แคะใช้แคะก็ใช้ตาไก่เลยนะครับแคะนี่คือจะร่อนแป้งไม่ได้ครับเพราะมันหนักนะครับมันหนักด้วยแล้วก็เทแป้งเนี่ยขอบเนี่ยเขาจะเตี้ยพอเทแป้งเข้าไปเนี่ยมันจะหล่นนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นร่อนเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ตานี้แล้วก็สองแล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วสำหรับเตาขนมครกเนี่ยเราจะเปลี่ยนเบ้าได้นะครับคุณลูกค้าถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะขาย ขนมครกสิงคโปร์นะครับเพียงแต่เปลี่ยนเบ้านะครับเปลี่ยนเบ้านะครับ ซื้อสั่งเบ้าเพิ่มนะครับทำขนมครกสิงคโปร์นะครับก็เปลี่ยนเบ้านี้นะครับเป็นเบ้าเตาขนมครกสิงคโปร์นะครับหรือคุณลูกค้าจะเป็นขนมไข่นะก็เปลี่ยนจะเปลี่ยนเบ้านะครับเตาตัวนี้สามารถทำได้หลากหลายนะครับสำหรับคุณลูกค้าจะขายขนมครกหรือจะขายขนมครกสิงคโปร์หรือจะขายขนมไข่นะครับก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ชุดหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับเบ้านะครับ เบ้าขนมครกหนึ่งชิ้นหรือขนมไข่หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราใช้เหล็กแผ่นนะเราไม่ใช้สังกะสีนะครับเพราะฉะนั้นจะหนาจะอมความร้อนได้ดีแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยจะช่วยระบายอ่าอ่า เราเรากระจายความร้อนได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ขนมครกเนี่ยสุกทั่วกันนะครับแล้วก็เตาเราใช้เตาอ่า ซี สามสิบ นะครับเป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกต่างกับวาล์วหมุนคือวาล์วโยกเนี่ยเวลาเราสังเกตได้ว่าตอนนี้เราปิดหรือเปิดเนี่ยตรงนี้ปิดถ้าเปิดแล้วก็ดึงมาหาเรานะครับนะครับแล้วก็จะมีรูเยอะๆเนี่ยทำให้ไฟเนี่ยจะ จะระบายทั่วถึงนะครับทีนี้เรามาดูไฟนะครับ ช่องทางซื้อจากเราจากร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยก็น่าจะเป็นช่องทางที่ว่าใกล้ชิดลูกค้ามากที่สุดนะครับสำหรับคุณลูกค้ามีปัญหาเราก็โทรคุยกันได้คุยกันทางไลน์ก็ได้แก้ไขปัญหากันเบื้องต้นนะครับรับรองว่าซื้อจากร้านเราเราไม่ทิ้งลูกค้านะครับลูกค้าจะไม่เหมือนเดียวดายที่เราทิ้งซื้อของแล้วไม่ไม่สนใจเราซื้อของเราแล้วนะครับโทรเข้ามา โทรเข้ามาถ้ามีปัญหาแต่โดยมากนะครับสินค้าที่ออกจากร้านเราเราต้องลองไฟทุกครั้งนะครับลองไฟก่อนส่งอย่างเช่นลองไฟวันนี้นะครับเราก่อนส่งเราก็ลองไฟแล้วเราก็ทำคลิปให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ จะใช้แผ่นกระจายความร้อนเพื่อความปลอดภัยไม่ตกกระจายให้จุดตรงกลางก่อนแล้วก็วางแผ่นลงไปนะครับแล้วค่อยมาปรับอากาศตรงนี้นะครับเพื่อเราจะได้ไม่ตกกระจายนะครับแล้วเราก็ค่อยวางเบ้าขนมครกหรือขนมไข่ลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับส่วนการ การเผาเผาเบ้านี่ครับก็ ผู้รู้นะครับลูกค้าผู้รู้ก็แนะนำมาว่า ไม่ต้องยุ่งยากครับเพียงแต่ว่าล้างเบ้าให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดเสร็จแล้วนะครับก็มาวางบนเตานะครับวางบนเตาให้น้ำแห้งสนิทนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันพืช น้ำมันพืชถั่วเหลืองยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นถั่วเหลืองนะอย่าใช้น้ำมันปาล์มนะครับเทให้เต็มเบ้านี่เลยครับเทให้เต็มเบ้าเลยนะครับแล้วก็ไฟอ่อนๆนะครับจุดทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับจน เบ้าเนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับมันจะดำแบบนี้นะครับจนเป็นสีดำนะฮะทีนี้แค่ต่อไปรับรองนะครับว่ามันไม่ติดแน่นอนนะครับไม่ต้องอใช้ลองลองไทยทำที่ร้านตลาดไทยแก๊สแนะนำไปก่อนที่ผมแนะนำดีกว่านะครับลองทำดูนะครับได้ผลจริงๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าถ้าสนใจก็โทรเข้ามานะครับโทรสั่งเรามีขนาดหนึ่งหัวเตาสองหัวเตาสามหัวเตานะครับแล้วก็มีแบบรุ่น รุ่นประหยัดเนี่ยสามารถแยกได้ครับแยกเป็นชิ้นแยกแยกเป็นตัวได้ด้วยนะครับคุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามาร้านตลาดไทยแก๊สเลยเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ